ย้อนกลับไปในอดีต มีเรื่องราวของความรักที่ถูกเล่าขานกันต่อมา เป็นรักแรกที่มั่นคงและยืนยาว ข้ามผ่านกาลเวลา วันนี้ร่องรอยวันวานจะพาทุกท่านไปสัมผัสจุดเริ่มต้นของเส้นทางความรัก ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสตรีสูงศักดิ์เจ้าคุณพระประยุรวงศ์หรือที่เราคุ้นกันในนามเจ้าจอมมารดาแพ หากย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 4 เด็กหญิงแพรถือกำเนิดขึ้นในตระกูลบุญนาค ซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจที่ค้ำจุนราชบัลลังก์สยามมาอย่างยาวนาน เธอเป็นธิดาของท่านเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือท่านช่วง ซึ่งมีนามเดิมว่าวอนบุญนาค เกิดแต่ท่านผู้หญิงอิ่มภรรยาเอกด้วยชาติกำเนิดที่เพียบพร้อม และความงามที่เริ่มฉายแววตั้งแต่วัยเยาว์เมื่ออายุได้ 13 ปี ตามธรรมเนียมของกุลสตรีชั้นสูง คุณแพรจึงได้ถูกส่งตัวเข้ามาถวายรับข้าราชการในพระบรมมหาราชวัง ได้รับความเมตตาให้อยู่ในพระอุปการะของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมาวดี พระราชธิดาในรัชกาลที่ 4 ชีวิตในวังของคุณแพรจึงเต็มไปด้วยการเรียนรู้ระบบธรรมเนียม การวางตัวและวิชาการเรือนอย่างเคร่งครัด แต่ทว่าชะตาฟ้าลิขิตดูเหมือนจะยังเล่นตลกในช่วงแรก เพราะในช่วงเวลาที่คุณแพรเพิ่งก้าวเข้ามาเป็นสาวชาววังนั้น ตรงกับช่วงเวลาที่สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์หรือว่าทูลกระหม่อมแก้ว ทรงมีพระชนมายุครบ 15 ปีพอดี ซึ่งตามโบราณพระราชประเพณี พระราชโอรสที่เจริญพระชันษาจนถึงวัยนี้จำเป็นจะต้องเสด็จออกจากวัง พระราชสำนักฝ่ายในย้ายไปประทับยังฝ่ายนอก แยกจากสตรีเพศโดยสิ้นเชิง และด้วยเหตุนี้ทำให้ช่วงแรกเจ้าฟ้าผู้สง่างาม และดูลณีโฉมงามจากสกุลบุญนาค ไม่มีโอกาสได้พบปะหรือรู้จักมักจีกันเลย ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตอยู่ในโลกของตนเอง และวันสำคัญที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ความรักก็มาถึง เมื่อมีการจัดแสดงละครขึ้นที่วังหน้า ในวันนั้นพระองค์เจ้าโสมาวดีได้เสด็จไปทอดพระเนตรละคร แล้วทรงพาคุณแพรข้าหลวงคนโปรดตามเสด็จไปด้วย สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ได้บังเอิญทอดพระเนตรไปเห็นดรุณีวัยแรกแย้ม ผู้มีใบหน้าหมดจดและกิริยาสง่างาม ที่นั่งอยู่เบื้องหลังพระพี่นาง วินาทีนั้นทรงเล่าขานกันว่า ทรงพอพระราชหฤทัยในทันทีที่แรกเห็น ราวกับต้องมนต์สะกดความงามและความเรียบร้อยของคุณแพรตราตรึงใจเจ้าฟ้าหนุ่มเข้าอย่างจัง แม้จะเป็นเพียงการสบตา หรือว่าเห็นหน้ากันเพียงชั่วครู่ในระยะไกล แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงและชัดเจนว่าเป็นความรัก แต่ทว่าความรักในวังหลวงมิใช่เรื่องง่าย ต่อจากวันนั้น แม้พระทัยจะเฝ้าถวิลหา อยากพบหน้าคุณแพรอีกครั้ง แต่ประเพณีระหว่างฝ่ายหน้าและฝ่ายในก็เป็นอุปสรรค แต่ด้วยความอานุภาพแห่งความรักแรก สมเด็จเจ้าฟ้าชายจึงไม่ได้ทรงย่อท้อ พระองค์ทรงใช้ความพยายามทุกวิถีทาง โดยทรงเข้าหาทาง พระองค์เจ้าโสมาวดี พระเชษฐภคินีที่ทรงเคารพ และทรงเพียงขอและอ้อนวอนให้พระองค์เจ้าโสมาวดี ช่วยเป็นสะพานเชื่อมโยงความรัก โดยทรงขอให้พาคุณแพรออกมาเดินเล่นในขบวนแห่ หรือออกมาในงานพระราชพิธีต่างๆ เพื่อที่พระองค์จะได้มีโอกาสแอบมอง หรือเพียงแค่ได้เห็นหน้า หญิงสาวผู้เป็นดวงใจให้คลายความคิดถึงบ้าง สมเด็จเจ้าฟ้าชายจึงเริ่มปฏิบัติการรุกเพื่อพิชิตใจสาวงาม โดยทรงใช้วิธีให้พ่อสื่อเข้ามาติดต่อ ซึ่งพ่อสื่อคนสำคัญของพระองค์ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล ก็คือพระนุชาน้อยๆ เจ้าฟ้าจตุรนรัศมี และสมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์และพระองค์เจ้ากำมราเรอสัน ซึ่งพระอนุชาเหล่านี้ยังทรงพระเยาว์สามารถเข้าออกในพระราชสำนักฝ่ายในได้อย่างสะดวก พระอนุชาทั้งสามพระองค์ จึงกลายเป็นกรรมเทศตัวน้อย คอยรับสั่งให้เข้ามาชวนคุณแพรไปโน่นไปนี่ เช่นชวนไปชมมหรสพที่พระตำหนักสวนกุหลาบบ้าง ไปดูขบวนแห่ต่างๆบ้าง เพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าพี่ได้ทอดพระเนตรเห็นหน้าหญิงคนรักได้ชื่นใจ และไม่เพียงแค่การได้เห็นหน้า พระองค์ยังทรงใช้ให้พระพี่เลี้ยงนำของกำนัลแทนใจ มาประทานให้คุณแพรเพื่อสื่อถึงความในให้ได้รับรู้ ซึ่งคุณแพรก็ได้เคยเล่าถึงความประทับใจในครั้งนั้นไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้พระพี่เลี้ยงชื่อกลางนำหีบน้ำอบเข้าไปประทานหีบหนึ่ง โดยสมัยนั้นน้ำอบฝรั่งเพิ่งเข้ามาขายในเมืองไทย คนกำลังชอบกันมาก หีบน้ำอบฝรั่งที่ประทานนั้นทำเป็นสองชั้น เปิดฝาออกมาชั้นบน มีพระรูปฉายวางไว้ในนั้น เปิดถึงชั้นสองต่อลงมา มีน้ำอบฝรั่ง2 ขวด กับสบู่หอมก้อนหนึ่ง วางเรียงกันอยู่ ในส่วนของตัวคุณแพรนั้น เมื่อได้รับไมตรีที่ชัดเจนเช่นนี้ แม้ปากจะไม่ได้เอ่ยวาจาใดๆ แต่หัวใจของเธอก็ย่อมรับรู้ถึงความหมายอันลึกซึ้ง มีทั้งความเขินอายตามประสาหญิงสาว และความพอใจลึกๆที่ซ่อนอยู่ แต่ทว่าความสุขมักจะอยู่ไม่ได้นาน เมื่อเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่นี้ล่วงรู้ไปถึงหูผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง คือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ หรือว่าขุนช่วงบุญนาค เสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ ผู้เป็นปู่ของคุณแพร ผู้เจนจัดในการเมืองเกิดความกังวลหลายๆด้านจึงมีคำสั่งเด็ดขาดให้ท่านผู้หญิงอิ่มมารดาของคุณแพรมารับตัวหลานสาวกลับทันทีเพื่อตัดไฟแต่ต้นรมเมื่อการพลัดพรากไม่มีใครคาดคิดและสร้างความสะเทือนใจให้แก่หนุ่มสาวทั้งสองอย่างที่สุดก่อนที่จะจากกันในครั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้าชายทรงรวบรวมความกล้าขอให้พระองค์เจ้าโสมาวดีช่วยเหลือให้ได้พบกับหน้าคุณแพรเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งการพบกันครั้งนี้เต็มไปด้วยความบรรยากาศที่น่าเวทนาดังที่คุณแพรได้ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาว่าเป็นแต่รันทดกำหนดโศกหาได้ปรึกษาหารือคิดอ่านแต่อย่างไรไม่ต่างฝ่ายต่างมองหน้ากันด้วยความอาลัยอาวรณ์ไม่มีคำพูดใดที่จะบรรยายความเจ็บปวดของการถูกกีดกันได้ดีไปกว่าน้ำตาที่ไหลรินเมื่อกลับมาอยู่บ้านคุณแพรได้ตั้งสัจวาจาเด็ดเดี่ยวกับตัวเองว่าจะไม่ขอมีชายอื่นเป็นอันขาดแม้ผู้ใหญ่จะบังคับให้แต่งงานก็จะหนีไปอยู่กับสมเด็จเจ้าฟ้าชายเป็นคำมั่นสัญญาที่แสดงถึงหัวใจที่ภักดีและมั่นคงดุจดั่นหินผาทางด้านสมเด็จเจ้าฟ้าเมื่อต้องพลัดพรากจากหญิงคนรักก็นับได้ว่าต้องพบกับความทุกข์ระทมจากความรักเป็นครั้งแรกในพระชนชีพข้าราชบริวารเล่ากันว่าพระองค์ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยอย่างหนักไม่เป็นอันเสวยจนเป็นที่สังเกตเห็นได้ชัดแต่ทว่าความทุกข์ของเจ้าย่อมแตกต่างจากความทุกข์ของสามัญชนเพราะเมื่อเป็นเรื่องที่พอแก้ไขได้ก็ย่อมมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยพระองค์ทรงได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าจอมมารดาเที่ยงพระสนมในรัชกาลที่ 4 ผู้ที่ซึ่งอาสากาวใจ นำเรื่องราวความทุกข์ของเจ้าฟ้าไปกราบทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงทราบและด้วยความเมตตาที่มีต่อพระราชโอรสพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระบรมราชาอนุญาตตรัสขอคุณแพรจากเจ้าพญาศรีสุริยวงศ์ผู้เป็นปู่ให้กลับมาถวายงานรับใช้อีกครั้งและในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงพิธีส่งตัวเจ้าสาวไปยังพระตำหนักสวนกุหลาบที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้าถูกจัดขึ้นในเวลา 20 นาฬิกาคุณแพรได้เล่าถึงบรรยากาศในค่ำคืนนั้นได้อย่างเห็นภาพว่าเดินออกมาทางประตูราชสำราญเหมือนกับกระบวนแห่พระนเรศวรพระนารายณ์มีคนถือเทียนนำหน้าและถือคบลายสองข้างทางมีคนตามหลังเป็นพวกใหญ่พวกชาววังก็พากันนั่งมองแน่นทั้งสองข้างทางอายจนแทบเดินไม่ได้หลังจากนั้นก็ครองคู่กันอย่างมีความสุข ไม่นานนักคุณแพรก็ตั้งครรภ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาอย่างยิ่งโปรดเกล้าให้พระราชทานพระตำหนักสวนนันทอุทยานริมคลองมอนฝั่งธนบุรีให้เป็นเรือนหอ และสถานที่สำหรับคลอดพระหน่อซึ่งณพระตำหนักแห่งนี้เองชีวิตของทั้งคู่ได้ดำเนินไปเยี่ยงสามัญชนที่เรียบง่ายและอบอุ่นอย่างที่สุดทุกเช้าเจ้าฟ้าหนุ่มจะเสด็จลงเรือข้ามฟากเพื่อมาทรงปฏิบัติราชการในพระบรมมหาราชวังในช่วงเย็นก็จะเสด็จลงเรือข้ามฟากไปหาภรรยาและลูกน้อยที่คอยอยู่ที่บ้านพระองค์เคยตรัสเล่าถึงความทรงจำในช่วงนี้ว่าบางคืนน้ำในคลองแห้งเรือแล่นไม่ได้ต้องเสด็จขึ้นบกทรงพระดำเนินไต่สะพานยาวไปตามริมคลองที่มืดสนิทและขรุขระเพื่อที่จะกลับไปให้ถึงพระตำหนักกว่าจะถึงได้บรรทมก็ดึกดื่นค่อนคืนและพอรุ่งเช้าก็ต้องรีบตื่นขึ้นมาเสด็จข้ามฟากกลับไปรับราชการตามปกติเป็นกิจวัตรที่เหนื่อยยากแต่เปี่ยมไปด้วยความสุขยิ่งเมื่อทรงมีพระราชธิดาเป็นพระองค์แรกคือพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์หรือก็คือกรมขุนสุพรรณภาควดีชีวิตครอบครัวของเจ้าฟ้าหนุ่มและคุณแพรก็ยิ่งสมบูรณ์แบบเป็นช่วงเวลาที่ความทรงจำของทั้งสองมิอาจลืมเลือนแต่ทว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจบจนพ.ศ. 2411 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตและสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรีการเปลี่ยนแปลงสถานะเจ้าฟ้าสู่พระมหากษัตริย์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของคุณแพรเธอเปลี่ยนจากสถานะเป็นหม่อมกลายเป็นเจ้าจอมมารดาพระราชธิดาก็กลายเป็นพระเจ้าลูกเธอและที่ประทับก็ต้องย้ายจากบ้านสวนริมคลองกลับเข้าสู่ความโออาและความเคร่งครัดคือพระบรมมหาราชวังและสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงก็คือวิถีชีวิตแบบผัวเดียวเมียเดียวเยี่ยงสามัญชนที่จำเป็นจะต้องสิ้นสุดลงทันทีเพื่อรองรับพระราชกรณียกิจและโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ในช่วงรอยต่อของการผลัดแผ่นดินนี้เจ้าจอมมารดาแพรได้ทำหน้าที่ภรรยาคนเดียวของสามีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการถวายการปรนนิบัติพระเจ้าอยู่หัวซึ่งกำลังทรงประชวรหนักประทับอยู่ที่ห้องพระฉายพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยจนกระทั่งถึงวันที่พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและเสด็จเข้าไปประทับพระราชมณเฑียรฝ่ายในซึ่งนับจากวินาทีนั้นพระจริยวัตรของพระองค์ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นพระราชานุกิจของเจ้าเหนือหัวแห่งแผ่นดินสยามก่อนที่จะพ้นจากหน้าที่ภรรยาเพียงผู้เดียวนั้นเจ้าจอมมารดาแพรผู้ซึ่งมีหัวใจเด็ดเดี่ยวและมองการไกลได้กราบทูลขอพระพรจากพระสวามีของท่านว่าพระองค์เป็นถึงพระมหากษัตริย์จะมีพระสนมกำนันมากเท่าใดก็จะไม่เครียดขึงตึงหวงและไม่ปรารถนาว่าจะมีอำนาจว่ากล่าวบังคับบัญชาผู้หนึ่งผู้ใดขอแต่ให้ได้สนองพระเดชพระคุณเหมือนอย่างที่เสด็จอยู่ที่พระตำหนักสวนกุหลาบเท่านั้นก็พอใจ คำขอนี้เป็นการขอสิทธิ์ให้รักและดูแลอย่างที่เคยเป็นมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงซาบซึ้งในน้ำใจของคู่ทุกข์คู่ยากของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง จึงมีพระเมตตาพระราชทานพรให้เป็นพิเศษหลายประการ เช่น ห้ามเท้านางคนใดไปว่ากล่าวรบกวนคุณแพรโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งเย็นเพื่อเป็นที่สำราญพระอิริยาบถและมีพระบรมราชาอนุญาตเฉพาะเจ้าจอมมารดาแพรเพียงผู้เดียวให้เป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้ขณะประทับณพระที่นั่งองค์นี้รวมถึงโปรดให้สร้างพระที่นั่งใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษสำหรับท่านโดยเฉพาะ สิ่งเหล่านี้คือเครื่องหมายยืนยันว่าแม้จะมีนางสนมกำนันมากมายเพียงใดแต่พื้นที่ที่พิเศษในพระราชหฤทัยก็ยังเป็นคุณแพรเสมอ หน้าที่ปรนนิบัติที่คุณแพรยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตลอดรัชกาลก็คือกิจวัตรที่แสดงความใส่ใจของทุกรายละเอียด เวลาเช้าตรู่เมื่อตื่นขึ้นบรรทมท่านจะเป็นผู้ถวายเครื่องพระสำอางและตั้งเครื่องพระกายหารต้มด้วยตนเองตกบ่ายเมื่อเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจช่วงเช้าท่านก็จะกลับมาถวายปรนนิบัติอีกครั้งและในยามค่ำคืนเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จบรรทมแล้วท่านถึงจะเข้าไปนอนในห้องบรรทมเพื่อคอยดูแลความเรียบร้อยจนกระทั่งเช้านอกจากเวลาดังกล่าวแล้วเจ้าจอมมารดาแพรเลือกที่จะเก็บตัวเงียบไม่เข้าไปก้าวก่ายหรือวุ่นวายกับกิจการงานเมืองหรือแย่งชิงดีชิงเด่นกับผู้ใดเป็นการวางตัวที่สมถะและรู้หน้าที่อย่างที่สุดแต่ถึงกระนั้นภายใต้ความสงบเสงี่ยมก็ยังมีเรื่องเล่าขานถึงอาการขวางหรือว่าอาการงอนที่น่ารักน่าชังของท่านที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในบางครั้ง ครั้งหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโทมนัสอย่างแสนสาหัสต่อการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์หรือว่าพระนางเรือร่ม พระมเหสีผู้เป็นที่รักยิ่งถึงขั้นไปเปิดพระโกศเพื่อทอดพระเนตรพระศพและทรงคร่ำครวญด้วยความอาลัยรักเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจไปทั่วแต่ก็มีในมุมหนึ่งที่มีเรื่องเล่าว่าเจ้าจอมมารดาแพรได้สั่งให้วงมโหรีสวดคฤหัสถ์เป็นบทละครลักษณวงศ์ตอนที่พระลักษณวงศ์เปิดม่านทองดูศพของทิพเกสรเนื้อหาในบทสวดนั้นพรรณนาถึงความโศกเศร้าเสียใจอย่างฟูมฟายซึ่งดูคล้ายกับการเป็นการล้อเลียนพระอาการโศกเศร้าของในหลวงว่ากันว่าเมื่อพระองค์ทรงได้ยินเข้าก็ทรงกลิ้วอยู่ไม่น้อยแต่ก็มิได้ลงโทษหรือว่ากล่าวรุนแรงแต่อย่างใด เพราะทรงเกรงใจและให้เกียรติคุณแพรในฐานะภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากแต่ดั้งเดิมที่อาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างตามประสาผู้หญิงนอกจากความรักส่วนตัวแล้วเจ้าจอมมารดาแพรยังเป็นแบบอย่างให้ข้าราชบริวารที่ดีเมื่อครั้งที่มีทรงพระราชประสงค์จะปฏิรูปวัฒนธรรมให้สยามทันสมัยทัดเทียมกับอารยประเทศหนึ่งในเรื่องที่ยากที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงการแต่งกายและทรงผมของสตรีในราชสำนักซึ่งไม่มีใครกล้าที่จะเริ่มต้นก่อนแต่เจ้าจอมมารดาแพรคือสตรีคนแรกที่กล้าหาญลุกขึ้นมาสนองพระราชประสงค์ด้วยการเลิกไว้ผมปีกแบบโบราณเปลี่ยนมาเป็นผมยาวสลวยและเลิกนุ่งจีบห่มสบายเฉียงตัวเปล่าเปลี่ยนมานุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อลูกไม้แขนยาวชายบานเข้ารูปและสวมรองเท้ากับถุงเท้าหุ้มน่องอย่างฝรั่งกลายเป็นแฟชั่นไอคอนผู้นำเทรนสตรีสยามในยุคนั้นความรักที่มั่นคงของเจ้าจอมมารดาแพรได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนที่สุดในวาระสุดท้ายของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตโลกทั้งใบของข้าราชบริวารก็ต่างมืดมนแต่ปฏิกิริยาของเจ้าจอมมารดาแพรนั้นแตกต่างออกไปสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ว่าผู้ได้เห็นแก่ตาเขามาเล่าให้ฉันฟังว่าเมื่อท่านออกไปเฝ้าพระบรมศพที่พระมหาปราสาทสังเกตเห็นหน้าท่านเกรียมกลมระทมทุกข์ไปนั่งนิ่งไม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนคนอื่นแต่น้ำตาไหลลงอาบหน้าไม่ขาดสายสักครู่หนึ่งก็เอาผ้าเช็ดน้ำตาเสียคาหนึ่งและน้ำตาก็ไหลลงอีกและเช็ดอีกต่อไปไม่รู้จักกี่ครั้งจนกระทั่งกลับเป็นความรักที่ฝังแน่นอยู่ทุกอนูของหัวใจเจ้าจอมมารดาแพรมีอายุยืนยาวถึง5แผ่นดินและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เลื่อนบรรดาศักดิ์ให้เป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ท่านยังคงดำรงชีวิตด้วยความจงรักภักดีและทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินอย่างสม่ำเสมอแม้ในวัยใกล้ 90 ปีในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามท่านก็ยังกรุณาเป็นผู้นำสตรีไทยในการแต่งกายแบบสากลนิยมคือนุ่งกระโปรงสวมหมวกและใส่รองเท้าเพื่อให้ชาติบ้านเมืองดูเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งเมื่อวันที่ 22 มีนา ปีพ.ศ. 2486 ท่านได้ถึงแก่พิลาไลยรวมสิริอายุ 90 ปีปิดตำนานรักแรกแห่งพระพุทธเจ้าหลวงและสตรีผู้เป็นยอดหญิงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างสงบและนี่คือเรื่องราวจากร่องรอยวันวานที่นำมาฝากในวันนี้นะคะโปรดติดตามและพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ